โอ้ มารีวิว ได้ของมาใหม่มา ว้าว ขาตั้ง ขาตั้งแบบจนๆ แป๊บนึงนะ น่าจะได้แล้วแหละ โอเค โอเค โอเคนะครับ นี่ก็ ถ้าคุณเห็นฉากเมื่อกี้ มันเป็นการโดนหลอก ผมไม่ได้ได้ของมาหรอก ผมแค่ทำเอง และผมก็มีของมารีวิว มันเป็นของเก่าที่ผมรีวิวไปแล้วแหละ แทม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  แกนวอลคิลี่ limited นี่ดูตรงนี้ แบรนด์ GG Easy <laughs> แบรนด์ผมเองแหละ <laughs> นี่ก็เป็นทีมแจน ทีมแจน มาดูข้างในกัน อ่ะ ขอขยับแป๊บนึง โอ้ โอ้ ล้ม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  มันถ่ายยากอะ นี่นะครับ ก็ด้านใน มีของอยู่ เฮ้ย อะไรน่ะ แต่ผมไม่เล่นให้ดูหรอกนะ เพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จ ก็คือตูดเบเบด อุ้ย หล่น ว้าย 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 แม่ ท่านผู้ชมเกือบตกลงไปในหุบเหวมรณะแล้ว ออกมา นี่ เป็นไง เป็นไง แกนวอลคิลี่ limited ZH JN มาดูกล่องกันก่อน นี่ก็เป็นหน้าวอลคิลี่ ซึ่งผมวาดไม่เป็น ก็เขียนแกนวอลคิลี่แบบผิดๆนะ ผมเขียนผิดๆ เพราะขี้เกียจเขียน นี่ก็เขียนเบเบด GT ภาค GT มันภาคไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นคนชอบเบเบด แต่ไม่ได้ดูเบเบดเลย ดูแต่ภาคเก่าๆ นะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน มาดูตัวเบเบดกัน ก็เห็นไปแล้วแหละ นี่นะ ก็ประกอบ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จ ก็ต้องหาอุปกรณ์ นี่ นี่ ที่ชูดเบเบดที่ผมทำเอง ซึ่งชูดไม่ได้ ว้าว เป็นแบบที่ผมทำเองมันก็สามารถทำอะไรก็ได้เนาะ ผมก็เขียนแกนวอลคิลี่ หน้าวอลคิลี่ แล้วก็ มันเป็นที่ชูตสลับซ้ายขวา แต่มันสลับไม่ได้ นี่นะครับ ก็กลไกมันอยู่ในนี้ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น เห็นแค่ฟันเฟืองตัวนี้ ตัวสีฟ้า เออ เห็น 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 นี่ ตรงนี้ก็หมุน คนอื่นเขาดึงแล้วมันก็จะหมุนใช่ไหมครับ ของผมต้องปล่อยกลับ นี่ ผมใช้กลไกฟันเฟืองของของเล่นเก่าๆของผมอะ เออ นั่นแหละ ยัดเข้าไป ยัด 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 เออ อย่าไปยัดแรงนะครับ เดี๋ยวกล่องพัง เออ แล้วก็เอาตูดใส่เข้าไป โอ้ มีอะไรเสียหายไหม ไม่มี ไม่มีใช่ไหม เก็บเข้าไป แล้วก็นี่ ถ้าไอ้ตรงนี้มันเนี่ย ตรงเชือกมันไปพันกับอันเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็ต้องหมุนหมุนกลับ ซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นเลย พอแล้วครับ ผมจะไปดูสปอยอนิเมะต่อ บ๊ายบาย See you again next time.